สวัสดีครับ ผมครูเล็กเด็กเกษตรนะครับ วันนี้ได้แต่งเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ก็คือเพลงเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองมโนรา ภาคใต้บ้านเราที่ได้รับรางวัลมรดกโลกนะครับ เพลงนี้ผมให้ชื่อว่าเพลง โนราเมืองลุงนะครับ เนื้อร้องทำนองผมแต่งขึ้นเองนะครับ แต่วันนี้อาจจะไม่มีดนตรี แต่เป็นเพลงความตั้งใจจากผมครูเล็กเด็กเกษตรฟังนะครับ อยากชวนจอมฟันวันพี่ลากลุง กลับพัทลุงดินแดนนั่งลุงโนรา ได้ยินเสียงปี โมงทับชิงฉับดังมา วังเวิร์ดหนักหนา คิดถึงแก้วตาเมืองลุง ว่าโอว่าโอ เสียงนายนางโนราขับคาน เป็นเหมือนสัญญาณให้พี่กลับบ้านไม้มง คิดถึงปากตาย หลายปีที่อยู่เมืองกรุง ไม่ลืมปัดลุง น้ำเคยปรุงปลาหน้ากิน ปีนี้ดีใจใครๆเขารู้ ว่ายูเนสโก ให้รางวัลงานศิลป์ มรดกโลกคือกองพี่น้องได้ยิน ไม่ลืมแดนดิน ถิ่นฐานตำนานเมืองลุง อยากชวนนวลน้องปลองดองด้วยกัน มารวมสร้างสรรค์ บ้านจานให้มันเฟื่องฟุ้ง โนราทินตาย คือตายายพ่อแม่ป้าลุง พี่นี้คงรุ่ง หากมีแก้วตาเคียงใจ ปีนี้ดีใจใครๆเขารู้ ว่ายูเนสโก ให้รางวัลงานศิลป์ มรดกโลกคือกองพี่น้องได้ยิน ไม่ลืมแดนดิน ถิ่นฐานตำนานเมืองลุง อยากชวนนวลน้องปรองดองด้วยกัน มารวมสร้างสรรค์ บ้านชานให้มันเฟื่องฟุ้ง โนราทินตาย คือตายายพ่อแม่เมืองลุง พี่นี้คงรุ่ง หากมีแก้วตาเคียงใจ ครับก็ฟังกันไปนะครับเพราะๆมอบให้กับพี่น้องนะครับที่ชมได้นะครับ วันนี้ฝากไว้ครับครูเล็กเด็กเกษตรสวัสดีครับ